ถึงแม้แต่ 3-4 เดือนด้วยซ้ำเพราะว่าหลายคนไม่ได้ตั้งตัว ช่วงที่เรา คลายล็อกดาวน์เนี่ยกว่าช่วงที่จะมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย ช่วงระหว่างที่เรากำลังจะมีรายได้เข้ามาเนี่ยผมว่าผู้ประกอบการอีกหลายคนเนี่ยล้มหายตายจากไปอีกไม่น้อย
ตามคาดการไว้ก็น่าจะเปิดประมาณเดือนกันยา เพราะว่ากันยากว่าลูกน้องจะรันทำความสะอาดก็น่าจะเสร็จประมาณตุลา 7 1 เดือนพฤศจิกาคิดว่าหน้าหนาวคนไทยน่าจะมาเที่ยวก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณกันยาตุลาก็เริ่มเปิดส่วนรถนำเที่ยวนะฮะผมเป็นนำเที่ยวต่างชาติก็คิดว่าปีนี้ไม่มองนะฮะมองกลางปีหน้าอย่างเดียวนะครับผมก็คิดว่า ก็น่าจะ ถ้านำเป็นกรุ๊ปทัวร์เราคิดว่าน่าจะเป็นประมาณกลางปีหน้าก็น่าจะ มีแสงสว่างบ้างแต่ถ้าระยะเวลา คิดว่าอาจจะมีลุ้นก็คือตรุษจีนปีหน้า
ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้คือเราปิดทำการตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาค่ะ แล้วก็มีประชุมทุกอาทิตย์เหมือนกัน เพราะว่านายแฝงยังเป็นคนเกาหลียังอยู่ที่ประเทศไทย ประเทศไทยของเรายังไม่ปลดล็อกยังไม่สามารถที่จะบินได้อย่างเงี้ยค่ะ
อบจอบตอะไรแบบนี้ที่ไปศึกษาดูงานในต่างจังหวัดพอมีคำสั่งที่ไม่ให้ประชาชนออกนอกพื้นที่ เลยนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยที่เขามาไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของทางรีสอร์ทก็เช่นกันก็ ปกติเนี่ยเราจะรับงานพวกงานสัมมนา บาทรวมถึงอย่างกรณีแม่ฮ่องสอนเนี่ยสายการบินนกแอร์ยกเลิกบินไปตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วก็ในส่วนของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ก็ยกเลิกบินได้รับคำสั่งเปิดโรงแรมรีสอร์ทตั้งแต่ 1 มิถุนา แต่หน่วยงานราชการยังไม่มีการจัดสัมมนา ธุรกิจเปิดเป็นทางการแต่ ผมจะยกตัวอย่างว่าอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ย ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทหลายๆที่นี้ยังไม่เปิดนะครับไม่ได้แปลว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาทันทีมันคือจะต้อง คือเหมือนว่าจากคนที่ไม่มีรายได้มาหลายเดือน คือเปิดเมืองปุ๊บเนี่ยคือคนจะต้องหาเงินก่อน สถานการณ์ หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรา ต้องใช้กับชีวิต New Normal ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์ของธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสปาที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย 68 สปานะแต่ว่าทราบมาว่าหลังวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเปิดผ่อนปรนระยะ 4 ก็คือสามารถดำเนินการได้เต็มรูปแบบ ปัจจุบันเนี่ยที่ทางสมาคมอัปเดตสมาชิกนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีเพียงแค่สปาแค่ 2 แห่งนะครับที่เปิดดำเนินการกรกฎาคม ครับแล้วก็อีก 10% เนี่ยเดือนสิงหาคมนะครับที่เราอัปเดตสถานะสมาชิกในปัจจุบันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มีการแจ้งตอบกลับมาว่าจะพร้อมให้บริการเมื่อไหร่นะครับ
อย่างที่เห็นในข่าวแล้วว่ามีการไปเรียกร้อง ที่ทำเนียบนะคะว่าขอให้มีการเปิด แต่ครั้งนี้พอมีการเปิดขึ้นมาแล้วอะค่ะ ก็มีเสียงร้องบอกว่าไม่มีลูกค้าเลย
ผมมุ่งพุ่งเป้าที่จะไปทำในเรื่องของ healthy tourism ครับ มุ่งไปตรงนั้นเพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่จะทำเงินเข้าจังหวัดได้ดี สุขมูลฐาน อาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการท่องเที่ยว แต่ผมคิดว่าจากนี้ต่อไปถ้าพวกท่านจะทำการท่องเที่ยว ท่านต้องพูดถึง healthy
ให้เขาได้ มีการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งตัวเนี้ย มีประเทศไทยที่เดียวที่ทำ ทั่วโลกไม่มี ผู้รับบริการก็คือชาวบ้าน ทีนี้ จะทำยังไงให้ ธุรกิจของท่านเนี่ยมี ลูกค้ามาแล้วมีความมั่นใจ ถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่า น่าจะคัดลูกน้องมาสักชุดหนึ่ง แล้วก็เทรนเขาเรื่องโรคนี้ให้เขารอบรู้ และให้เขาไปทำระบบเฝ้าระวัง ในบริษัทในร้านค้าท่าน มีประสิทธิภาพ อันนี้หนึ่งคือคัดกรองวัดไข้ อันที่สองผมคิดว่าคือการจัดสิ่งแวดล้อม
จากในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า จังหวัดเชียงใหม่เราบอบช้ำมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับจนถึงช่วงโควิดมาเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยหลายคนก็ปิดกิจการไป นะครับบางส่วนก็ทนเปิดกิจการอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาโควิดเนี่ย มันมีคำถามมาเยอะเหลือเกินว่ามาเชียงใหม่เนี่ยจะต้องกักตัวหรือไม่ ถูกกักตัว 14 วันหรือไม่ถูกกักตัวหลายเมืองเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับแล้วก็มีการเข้าไปยกตัวอย่างบางแสนหัวหินนะครับหลายพื้นที่เนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มเข้าไปเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะ แต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็เหมือนกับจังหวัดที่ ถูกลืม นะครับเพราะว่าความชัดเจนในการที่จะเปิดเมืองเนี่ยยังไม่มีวันนี้เราเลยมาคุยกันในภาคเอกชน นะครับก็มีสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ เป็นนับ10สมาคมแล้วก็ทางหอการค้า นะครับได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะจัดกิจกรรมในการเปิดเมือง ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยสิ่งที่เราจะดำเนินการกันก็คือจะทำกันในวันที่ 18 เวลาเช้า 8 โมงเช้านะครับกิจการไหนที่เปิดบริการนักท่องเที่ยวอยู่ไม่ว่าจะเป็นสปาเป็นนวดร้านอาหารร้านกาแฟนะครับก็จะเอาป้าย กิจการของตัวเองมาแสดงตัวตนแสดงความพร้อมที่จะเปิดเมืองเปิดกิจการรับนักท่องเที่ยว แล้วก็จะเป็นการประกาศเชิงสัญลักษณ์ว่ามาเชียงใหม่ไม่ต้องกักตัวแล้ว 14 วัน นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เองก็ขอเชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับได้พิจารณาเชียงใหม่นะครับที่เป็นเมืองด้านความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ตรงนี้เรามีตรงนี้อยู่แล้วนะครับขอเชิญท่านมาเที่ยวเมืองที่มีความปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการตระหนักรับรู้ในส่วนงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยสถานพยาบาลสถานบริการต่างๆนะครับหน่วยงานองค์กรภาคธุรกิจร้านค้าธุรกิจรถทัวร์รถเช่าแม้กระทั่งตุ๊กๆเราก็ยังรู้ถึงระบบ การปลอดภัยจากโควิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เชียงใหม่เราปลอดภัยจริงๆด้วยการการันตีที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเป็นเมืองน่า ความปลอดภัยด้านการบริการสาธารณสุขอันดับหนึ่งของโลกนะครับตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านเข้ามาฮะส่วนคำถามที่ถามกันเยอะว่า จะต้องกักตัวหรือไม่ไม่ต้องกักตัวนะครับ โดยเฉพาะมีเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยนะครับมีการปลดล็อกเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยนะครับในวันที่15เนี่ยก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับได้พิจารณาเชียงใหม่ในการที่จะเป็นการท่องเที่ยวนะครับปลอดภัยหรือว่าเชียงใหม่ Safety City Destination ครับ
ตรงนี้ความพร้อมในด้านของธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เรามีความพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือต้องมองความพร้อมเนี่ยเป็นอยู่2อย่าง หนึ่งก็คือความพร้อมในเรื่องของความปลอดภัย นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่ละหน่วยงานได้มีการทำความพร้อมด้านความปลอดภัยกับหน่วยงานราชการ สมาคมภัตตาคารร้านอาหารสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการทำรูปแบบของการ ป้องกันโควิดนะครับป้องกันการติดเชื้อทางสนามกอล์ฟก็มีการดำเนินออกมาตรการและหลายมาตรการก็ถูกนำไปใช้ในระดับประเทศนะครับห้างสรรพสินค้าก็มีการทำมาตรการออกมาและหลายมาตรการก็ถูกนำไปใช้ในระดับประเทศ นะครับแม้กระทั่งตลาดสดจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยก็มีมาตรการป้องกันนะครับที่จะให้เกิดการเข้าออกทางเดียวแล้วก็มีการสวมแมสตลอดเพราะฉะนั้นมาตรการมีตั้งแต่ระดับภาคเอกชนขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดเล็กและก็ขนาดชุมชน นะครับเพราะเชียงใหม่เรามีความเข้มแข็งในเรื่องของ เป็นศูนย์กลางของระบบราชการเป็นศูนย์กลางของธุรกิจเป็นศูนย์กลางขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นมาตรการความปลอดภัยเนี่ยเราปลอดภัยมากเลยนะครับก็อันนี้แจ้งให้ทราบส่วนความพร้อมในเรื่องของธุรกิจนะครับอันนี้จะด้อยไปนิดนึงเพราะว่าเชียงใหม่เราเจอปัญหาหมอกควันตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับทำให้ภาวะการเงินภาวะเศรษฐกิจเนี่ย มันฝืดเคืองตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้เนี่ยมาเจอเรื่องของหมอกควันซ้ำมาเจอโควิดซ้ำเติมเข้าไปอีกเจอภัยแล้งต่อเนื่องอีกเนี่ย มันเลยทำให้บอบช้ำหนัก นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ มาตรการการช่วยเหลือจากภาครัฐเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของธุรกิจก็ทำให้หลายอย่างก็บรรเทาลงไปบ้างนะครับแต่ความเดือดร้อนทางธุรกิจก็มีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเลยต้องการที่จะสร้างดีมานด์ถึงความพร้อมที่ เราเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยด้านระบบสาธารณสุขอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับก็อยากจะนำเสนอตรงนี้ออกมานะครับว่า ถึงเวลาแล้วที่เชียงใหม่จะมาโดดเด่น ที่สุดในการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สุดของประเทศไทย
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผลกระทบเนี่ย หากตีเป็นมูลค่านะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ในปีที่แล้วเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเราอยู่ที่ประมาณ 110,000 ล้านบาท ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะหดตัวไปไม่ต่ำกว่า 40% นะครับคาดการณ์ว่าไม่น่าจะ ประมาณ 60,000 ล้านบาทก็คงลงไป 40% เป็นอย่างน้อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าจะมากกว่า 60% เท่าไหร่ หรือจะไปถึง ตัวเลขจะกลับมาที่ 67 หรือ 70% ได้หรือไม่เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่วันเนี้ย จนถึงสิ้นปี นะครับถามว่าแล้วตั้งแต่วันนี้ไปถึงต้นปีเนี่ยมันสูญเสียไปเยอะถึงขนาด 2-3 หมื่นล้านเลยเหรอใช่ครับเพราะว่า เราเจอตั้งแต่มกรา นะฮะซึ่งเป็น high season ของเชียงใหม่กุมภาเป็น high season เชียงใหม่มีนาเป็น high season ของเชียงใหม่3เดือนของ high season หายไปแล้ว นะครับเพราะนั้นหายไป 2-3 หมื่นล้านแน่นอน นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราจะต้องมา recover นะครับแล้วก็พยายามจัดกิจกรรมต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะให้การสูญเสียเนี่ยไม่ให้สูงไปกว่า ตัวเลขไม่ให้ไปต่ำไปกว่า 60,000 ล้านบาท
แล้วในส่วนของทางรัฐบาลที่ล่าสุดนะครับ เห็นบอกว่าจะมีการคัดเลือกประเทศ ที่ปลอดโควิด หรือประเทศที่น่าจะปลอดภัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ในด้านของ การท่องเที่ยว ที่มีการประชุมในวันนี้เนี่ย เราได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้บ้างไหมครับ
คือ ที่เรียกว่า travel bubble นะครับผมเองได้เสนอกรอ.เชียงใหม่ไปแล้วนะครับว่าในการจัดทำข้อมูล นะครับของระบบสาธารณสุขประเทศไทยเนี่ย คงจะต้องมีการปรับ จากการรายงานประเทศที่อันตรายที่สุดนะครับหรือติดเชื้อเยอะสุดเนี่ยเราต้องมีการรายงานตัวเลขนะครับของประเทศที่มีการติดเชื้อน้อยสุดด้วย เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเมืองไหนปลอดภัยภาคการท่องเที่ยวนะครับเชียงใหม่เองเนี่ยมีการท่าอากาศยานเชียงใหม่ซึ่งเป็น short haul นะครับจะเป็นกลุ่มที่เติบโตก่อนใคร นะครับเพราะนั้นเรามีการเชื่อมโยงกับเมืองไหนที่มีความปลอดภัย นะครับเช่นประเทศจีนเวียดนามไม่มีโควิดเลยนะครับลาวพม่ากัมพูชาไม่มีโควิดเลย นะครับเราสามารถเที่ยวบินได้เลยนะเนี่ยวันนี้ นะครับโดยไม่ต้องกักตัวแต่มาตรการความปลอดภัย tracking ต่างๆต้องมีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำได้เลย travel bubble กับกลุ่มประเทศที่มีความเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลตรงนี้ สาธารณสุขต้องรายงานถ้าเราติดตามเฉพาะในทีวีก็มีแต่ท็อป 20 ที่อันตรายที่สุดแต่ข้างล่างที่ปลอดภัยที่สุดไม่เคยมีการรายงาน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอากลับมาอีกด้านหนึ่ง ถึงเวลาที่ต้องรายงานกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่เอาตัวเลขเมืองปลอดภัยที่สุดนะครับให้กับทางไหนให้กับภาคราชการ ได้เตรียมความพร้อมเมื่อใดที่มีการเปิดเที่ยวบินได้ นะครับเราเปิดได้วันพรุ่งนี้เลยนะครับเพราะ Travel Bubble เราไม่ได้พูดวันนี้แล้วก็เตรียมอีก3เดือนเราต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะให้เกิดการเปิดเที่ยวบินได้ทันทีเมื่อ เราเปิดเรื่องของฟรีทางการบินนะครับ